วิธีลงทะเบียนพักชำระหนี้กยศ มีอะไรบ้างต้องทำแบบไหน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้รับทราบข่าวสารดีๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ จากสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่โดนพักงานตกงานว่างงานกันจำนวนมาก ทางด้านกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาวงเล็บกยศ.ได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมได้รับผลกระทบจากโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้กู้ยืมเงินมีทั้งการลดพักผ่อนผันและชะลอทั้งหมดมาตรการครับ ใครมีสิทธิ์ได้รับการพักชำระหนี้กยศ.บ้าง ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเล็บบัตรคนจนเฉพาะผู้กู้ที่ยังไม่เคยถูกดำเนินคดีนะครับ สอง ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แต่เคยถูกดำเนินคดีแล้วไม่สามารถขอพักชำระหนี้ได้ เนื่องจากหากเป็นผู้กู้ที่ถูกดำเนินคดีแล้ว จะต้องทำตามข้อตกลงในสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาล ซึ่งเป็นการยอมรับเงื่อนไขในนั้นแล้ว ทั้งกยศ.และผู้กู้ยืมมีฐานะเป็นคู่ความที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาล ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ ระยะเวลาพักชำระหนี้ สอง ปี กรณีผู้มีงวดชำระเป็นรายปีไม่ต้องชำระหนี้งวดวันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลา สอง ปี นับตั้งแต่วันที่กองทุนอนุมัติ โดยผู้กู้ยืมจะกลับมาชำระหนี้งวดต่อไป สองห้าหกสาม ภายในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และงวดที่เหลือในปีถัดไปครับ และกรณีผู้มีงวดชำระเป็นรายเดือน ไม่ต้องชำระ ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่เดือนถัดไปที่กองทุนอนุมัติ โดยในระหว่างการพักชำระหนี้ดังกล่าว กองทุนจะไม่ถือว่าผู้กู้ยืมเงินผิดนัดชำระหนี้ กองทุนจะหยุดคิดดอกเบี้ย ปรับเบี้ย หรือค่าธรรมเนียมผิดนัดชำระหนี้ ทั้งงวดที่ค้างชำระก่อนหน้า และงวดที่อยู่ในระหว่างผ่อนผันการชำระหนี้ จนกว่าระยะเวลาพักหนี้จะสิ้นสุด สำหรับโครงการนี้เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ผู้กู้ยืมเงินสามารถลงทะเบียนยื่นคำขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์กยศ.ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนการจัดส่งเอกสารให้กยศ.ไม่เกินวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเล็บดูวันที่บนตราไปรษณียากรครับ เรามาดูวิธีการลงทะเบียนพักชำระหนี้กยศ.กันครับ หนึ่ง เปิดเว็บไซต์ของเว็บกยศ.กันครับ สอง กรอกข้อมูลผู้กู้ยืมลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้แก่ หนึ่ง เลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน สอง คำนำหน้าชื่อและนามสกุล สาม วันเดือนปีเกิดโดยให้กรอกเป็นตัวเลขติดกันทั้งหมดเช่น สองพันสิบเอ็ด ปีพศเกิดแล้วก็ สองห้า วันเกิดแล้วก็ วันที่ สามสิบ อย่างนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็อีเมลและยืนยันอีเมลอีกครั้งแล้วก็ต่อมาด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือและเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อสะดวกหรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ข้อที่สามกรอกข้อมูลที่อยู่ที่ติดต่อได้สะดวกเสร็จแล้วคลิกปุ่มสีเขียวหรือปุ่มคำว่าตรวจสอบครับข้อที่สี่เลือกมาตรการที่ต้องการลงทะเบียนคลิกเข้าไปจะมีสองมาตรการให้เลือกคือ ลดปรับดอกเบี้ยร้อยละแปดสิบกรณีปิดบัญชีในคราวเดียวและพักชำระหนี้สำหรับผู้กู้ยืมเงินสวัสดิการแห่งรัฐให้เลือกมาตรการที่สองนะครับต่อมาข้อห้าอัปโหลดรูปสำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าระบบ หก ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงอันได้แก่ผู้กู้ยืมก่อนฟ้องคดีผู้กู้ยืมเงินที่มีงวดชำระหนี้เป็นรายแบบรายปีพักชำระหนี้งวดที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับตั้งแต่เดือนกองทุนอนุมัติผู้กู้ยืมจะต้องกลับมาชำระหนี้งวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับต่อมาผู้กู้ยืมเงินมีงวดชำระหนี้เป็นแบบรายเดือนพักชำระหนี้ ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่เดือนถัดไปที่กองทุนอนุมัติครับ